สวัสดีครับ ที่นี่นครปฐมครับ สวนอินทผลัมสุชัยศรีนะครับ วันนี้เรามาแต่งลูกกัน ลูกค่อนข้างติดเยอะ นี่สาวๆมาช่วยแต่งลูกครับโรงเรียนปิดเทอม ตอนนี้นั่งสบายเลยครับไวเกเลยครับ ตอนนี้อายุเขาก็ปีที่ 4แล้ว 4 หรือ 5แล้วเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> จันเล็กเขาก็ยังผสมเมื่อวานนะ ก็ยังมาอยู่เรื่อยๆปีนี้ ก็ติดพอได้อยู่10กว่าจัน อันนี้ก็สบายดีนะครับ บันได7ขั้นนะครับ7ขั้น ก็สบายดี สบายดีนะ
สบายดี
อ๋อสบายดีฮะอาชีพนี้ไม่ตกต่ำครับ ตกสูงครับ
ขึ้นสูงตลอด
<laughs> ตกสูงนะครับ
เจ็บด้วย เจ็บด้วย
นี่นะครับ มันก็จะเหมือนพริกไทยนะฮะ นี่เหมือนพริกไทยเลย ถ้าเราไม่แต่งนี่ไม่ได้ครับ เพราะนี่แน่นแล้ว แน่นตึกแล้ว การแต่งก็จะลำบากนิดนึง เจ็บมือหน่อย เพื่อนๆดู ก็เราก็จะแต่งระยะห่างหน่อยนึงครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เผื่อลูกกระโตโอเคนะครับ เพื่อนๆสนใจต้นพันธุ์ก็ยังทักถามกันได้อยู่นะครับ ก็ยังมีอยู่ เนี่ยรอบบ้านเนี่ย ไซส์เข่งก็ส่วนมากนะครับ ไซส์เล็กไม่มีแล้ว ผมก็ปลูกรอบบ้านอ่ะ เพื่อนๆดูเอาว่าติดเยอะไหมเกสร ถ้าเกสรดีก็อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยนะครับนู่นครับตัวผู้นะครับ อายุร่วมๆ10ปีนะ สูงมาก ทักถามกันได้นะครับ 0990048719 นะครับ ต้องการต้นพันธุ์ พันธุ์ดีนะฮะ พันธุ์บาฮีโคเนซี่ ทั่วๆไปครับ มีหมดนะครับ แต่ก็จะเหลือน้อยละ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่รีบไปไหนล่ะ
นี่นะครับ ร้านเราก็จะประมาณร้านนั่งกิน มีซุ้ม มีที่นั่ง มีห้องแอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็จะมีห้องแอร์โซนนู้นนะรองรับลูกค้าอากาศร้อนๆ ต้นด้านหน้านู้นที่จอดรถก็จะน้อยนิดนึง เพื่อนๆมาก็ทักถามล่วงหน้ากันได้ ฝากไว้ด้วยครับ ก็เราก็ไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะ มีที่สวนอีก แต่นี้อยู่ที่บ้าน สวัสดีครับ